สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆ ถึงเครื่องดื่มที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดี ชาเขียวค่ะ ข้อมูลที่เรามีนี่เยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่ตำนานเก่าแก่เรื่องสุขภาพสรรพคุณต่างๆ จนถึงว่าทำไมมันถึงฮิตไปทั่วโลกขนาดนี้ เราอยากจะมาดูกันค่ะว่า แก่นจริง ๆ ของชาเขียวคืออะไรกันแน่ ตั้งแต่ต้นกำเนิดเลย แล้วทำไมมันถึงต่างจากชาอื่นๆ แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนยังนิยมดื่มกันมานานขนาดนี้คะ
ครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา เราจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญกันนะครับ คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลย แล้วก็ทำให้ชาเขียวแตกต่างจากชาอื่นอย่างชัดเจนเนี่ย มันคือกระบวนการผลิตครับ ที่เขาจะไม่ปล่อยให้เกิดการหมัก หรือที่เรียกว่าออกซิเดชัน การหยุดกระบวนการนี้ไว้เนี่ยทำให้ใบชามันยังคงเป็นสีเขียวสดอยู่ และที่สำคัญมากๆก็คือ สารประกอบดีๆ ในใบชา โดยเฉพาะพวกสารต้านอนุมูลอิสระ มันยังอยู่เกือบครบเลยครับ ซึ่งจะต่างจากพวกชาดำหรือชาอู่หลง ที่เขาจะปล่อยให้เกิดออกซิเดชันมากน้อยต่างกันไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือการไม่หมักนี่เองที่ทำให้มันพิเศษกว่าชาอื่น งั้นเราลองย้อนไปดูที่จุดเริ่มต้นกันหน่อยสิคะ โห ข้อมูลบอกว่าเก่าแก่มากถึง 4,000 กว่าปีที่จีนเลยเหรอคะเนี่ย มีตำนานเรื่องจักรพรรดิเสอหนงด้วยที่ว่าค้นพบโดยบังเอิญ เหมือนตอนแรกๆนี่เขาใช้เป็นยาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มจากเป็นยาจริง ๆ ครับ ตามตำนานก็ว่าใช้แก้พิษด้วยซ้ำแล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นเครื่องดื่มที่เราคุ้นเคยกัน พอมาถึงยุคราชวงศ์ถังนี่ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนจีนไปแล้วล่ะครับ มีการปรับปรุงรสชาติด้วยนะ คือเขาเริ่มเอาดอกไม้หอมๆ อย่างมะลิ หรือดอกบัวมาผสมเข้าไป ก็เพื่อให้ดื่มง่ายขึ้น ลดความขมเดิมๆของใบชา แล้วก็เพิ่มความสุนทรียาในการดื่มด้วยครับ
โหมีการปรุงแต่งกลิ่นตั้งแต่สมัยนั้นเลย น่าสนใจจังค่ะ แล้วจากจีนนี่มันไปญี่ปุ่นได้ยังไงคะ ช่วงไหนเอ่ย
การเดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มต้นราวๆศตวรรษที่ 9 ครับ ส่วนใหญ่ก็ผ่านพระสงฆ์ที่เดินทางไปศึกษาศาสนาพุทธที่จีน แล้วก็นำเมล็ดชาวัฒนธรรมการดื่มชากลับมา แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ น่าจะเป็นช่วงศตวรรษที่ 12 ตอนที่พระที่ชื่อเอไซท่านนำวิธีการดื่มชาแบบมัทฉะ หรือชาผงละเอียดเข้ามา ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับวิถีปฏิบัติของพุทธศาสนานิกายเซนเลยครับ
อ๋อ มัทฉะที่เราดื่มๆกันอยู่ทุกนันนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ แล้วพิธีชงชาของญี่ปุ่นที่ดังๆล่ะคะ เกี่ยวกับมัทฉะนี่โดยตรงเลยไหม
เกี่ยวกันมาก ๆ เลยครับ มัทฉะนี่แหละคือหัวใจสำคัญของพิธีชงชาญี่ปุ่นเลย ที่เรียกว่าชาโดะหรือชาโนยุ พิธีนี้มัน ไม่ใช่แค่เรื่องดื่มชาอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นการฝึกฝนจิตใจ เป็นการสะท้อนปรัชญาของเซน เรื่องความเรียบง่าย ความสงบ การมีสติ แล้วก็การมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบด้วย ซึ่งการเตรียมการชง การดื่มมัทฉะในพิธีเนี่ยต้องใช้สมาธิสูงมากครับ
ฟังดูแล้วลึกซึ้งกว่าแค่การดื่มชาเยอะเลยนะคะ กลับมาที่จีนอีกนิดนึงค่ะ สมัยราชวงศ์หมิงมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการผลิตชาเขียวอีกไหมคะ
ยุคหมิงนี่ถือว่าเป็นยุคที่การผลิตชาเขียวพัฒนาไปมากเลยครับ มีการพัฒนาเทคนิคการหยุดออกซิเดชันให้มันดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่น การนึ่งใบชาด้วยไอน้ำหรือการคั่วในกระทะร้อนๆ ซึ่งวิธีที่ต่างกันเนี่ยก็ส่งผลต่อรสชาติและคุณภาพของชาเขียวที่ได้ด้วย ทำให้การผลิตชาเขียวดีๆ มันแพร่หลายมากขึ้น ก่อนที่จะเริ่มมีการค้าขายกับชาติตะวันตกอย่างจริงจังในศตวรรษที่ 17 นะครับ ชาเขียวก็เลยเริ่มเดินทางไปสู่ยุโรป แล้วก็ค่อยๆ แพร่หลายไป
ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้ชาเขียวซึ่งดูมีประวัติศาสตร์ยาวนานขนาดนี้ ยังคงฮิตมากๆมากๆมาจนถึงทุกวันนี้ได้ล่ะคะ ดูเหมือนข้อมูลจะเน้นเรื่องสุขภาพเยอะมากเลย
ใช่เลยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องคุณประโยชน์ต่อสุขภาพเนี่ยเป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญมาก ๆ ในยุคปัจจุบัน คือชาเขียวมันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มที่เรียกว่าคาเทชิน catechins โดยเฉพาะตัวเด่น ๆ ที่ชื่อ EGCG นะครับ ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงมาก และอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าการที่ชาเขียวไม่ผ่านกระบวนการออกซิเดชันทำให้สารดีๆ เหล่านี้ยังคงอยู่เยอะเป็นพิเศษเลยครับ
อ๋อ คัตเทชินนี่เองที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่าดีต่อสุขภาพ ช่วยเรื่องโน้นเรื่องนี้
ถูกต้องครับ งานวิจัยเยอะมากที่เชื่อมโยงการดื่มชาเขียวกับการลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายอย่าง เช่น พวกโรคหัวใจหรือมะเร็งบางชนิด แล้วก็มีสารอีกตัวที่น่าสนใจมากๆในชาเขียว คือ L-theanine ครับ มันเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายลง แต่ในขณะเดียวกันก็ช่วยส่งเสริมเรื่องสมาธิด้วยทำให้รู้สึกสงบแต่ตื่นตัวมีสมาธิ ซึ่งเป็นการทำงานที่ลงตัวมากกับคาเฟอีนที่มีอยู่ในชา ไม่เหมือนกาแฟที่บางทีดื่มแล้วอาจจะรู้สึกกระวนกระวายใจ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญไขมัน เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็เรื่องบำรุงผิวพรรณด้วยครับ
โอ้โห ประโยชน์เยอะจริง ๆ ครบเครื่องเลยนะคะเนี่ย นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว รสชาติกับความหลากหลายในการดื่มก็น่าจะมีส่วนสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ รสชาติของชาเขียวเองก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ มีความซับซ้อนอยู่ ตั้งแต่รสที่เรียกว่าอูมามิ ที่ให้ความรู้สึกกลมกล่อม ชุ่มคอ คล้ายๆรสของสาหร่ายทะเล หรือน้ำซุปดีๆ ไปจนถึงรสฝาดนิดๆที่ปลายลิ้น แล้วก็กลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ ดื่มได้หลายแบบเลยครับ จะดื่มร้อนๆแบบดั้งเดิม หรือจะดื่มแบบเย็น ชงเย็นก็สดชื่นไปอีกแบบ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมัทฉะที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ตัวนี้คือฮิตสุดๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ดื่มแบบในพิธีชงชาแล้ว แต่เอาไปทำเครื่องดื่มทำขนมเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่เลยครับ มัทฉะเนี่ยคือการเอาใบชาเขียวทั้งใบมาบดจนเป็นผงละเอียดมากๆ ข้อดีคือทำให้เราได้รับสารอาหารทั้งหมดจากใบชาไปเลย ไม่ใช่แค่น้ำที่สกัดออกมาเหมือนการชงชาแบบใบๆทั่วไป นี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้มัทฉะมีคุณประโยชน์ที่เข้มข้นกว่าชาเขียวแบบชงทั่วไป และด้วยสีเขียวสดกับรสชาติที่มันเฉพาะตัวมากๆเนี่ยทำให้มันถูกนำไปประยุกต์ใช้ในอาหารเครื่องดื่มสมัยใหม่ได้ง่ายมากจริง ๆ ตั้งแต่มัทฉะลาเต้ ไอศครีม เค้ก ช็อกโกแลต หรือแม้แต่เอาไปผสมในโยเกิร์ต หรือขนมปังก็มีให้เห็นเยอะแยะไปหมด มันทำให้คนรุ่นใหม่ๆ เข้าถึงชาเขียวได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกกับการบริโภคชาเขียวมากขึ้นด้วยครับ
เหมือนกับว่าชาเขียวมีครบเลยนะคะ ทั้งเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่แบบน่าสนใจมากๆ อย่างพิธีชงชาที่ดึงดูดคนที่สนใจเรื่องพวกนี้ บวกกับประโยชน์ต่อสุขภาพล้วนๆ ที่ตอบโจทย์คนยุคนี้มากๆ แล้วก็ยังปรับตัวเก่ง เอาไปผสมกับอะไรก็ได้อีก
ถูกต้องครับ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างเรื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพ และก็เรื่องของการตลาดในยุคปัจจุบันด้วยทำให้ชาเขียวยังคงยืนหยัดอยู่ได้ และก็เติบโตได้ดีในตลาดโลกครับ
สรุปแล้วเส้นทางการเดินทางของชาเขียวนี่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ จากที่เคยเป็นยาในจีนโบราณ กลายมาเป็นเครื่องดื่มในวิธีปฏิบัติของเซน แล้วก็พัฒนาจนเป็นสินค้าสำคัญระดับโลก แล้วก็ยังครองใจคนรักสุขภาพมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยกระบวนการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ที่ช่วยรักษาสารสำคัญต่างๆ ไว้ได้ดีเยี่ยม บวกกับความยืดหยุ่นในการเอาไปบริโภคได้หลากหลายรูปแบบ นี่คงเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ชาเขียวไม่เคยตกยุคจริง ๆ ค่ะ
ครับ พอเรามองย้อนกลับไปดูการเดินทางที่ยาวนาน แล้วก็หลากหลายมากๆของชาเขียวนะครับ จากสถานะที่เป็นยาสู่เครื่องดื่มแห่งจิตวิญญาณ แล้วก็กลายมาเป็นวัตถุดิบยอดนิยมในครัว ในร้านอาหารร้านคาเฟ่ทั่วโลก มันก็น่าชวนให้คิดต่อนะครับว่า แล้วในอนาคตข้างหน้าล่ะ ชาเขียวจะถูกนำไปปรับใช้ หรือสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงได้อีกยังไงบ้าง